เอาละครับไอเซใส่รองเท้าก่อน วิ่งกิโลดีครับ
หนึ่ง
หนึ่งกิโล สุดยอดมาก ตื่นตีสี่ออกบ้านตีห้าช้าไปไหม
สวัสดีครับวันนี้เราจะไป วิ่งกันนะครับ เราจะไป ที่ สวนเกษตรแม่เหีย
แล้วตื่นกันตอนกี่โมงครับ
อืม สี่ตีสี่ ออกบ้านตีห้า
โอ้โห
พร้อมเลย
พร้อมเลย พร้อมแล้วครับตอนนี้
อ๋อยุงกัด
สวนเกษตรไม่เหี่ยวันนี้เช้าวันเช้าวันเสาร์นะครับมีการนัดเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกัน บรรยากาศยามเช้า นี่แหละตื่นเช้า
ที่ถ้าหน้าหนาวอ่ะโคตร
พร้อมนะครับ
เริ่มเช้าเริ่มเช้า
พร้อมแล้วนะครับไป มาไปแล้วไปใครไม่วิ่งเนอะ
มาแล้วครับ
อ้าว ไอ้กล้องวิ่งทุกคนไปสู้เสียสู้สู้เสียไม่เหนื่อยเสียสู้สู้
แรงดีแรงดีวะ เสียไม่เหนื่อย
เสียไม่ยากสู้สู้เสียไม่เหนื่อย โอ้โห หน้าซีดซะแล้ว หน้าซีดซะแล้ว ไหวไหมครับ ฮะ
จุก
จุกเหรอ จุกก็เดินแป๊บหนึ่งได้ หายจุกแล้วก็วิ่งต่อ โอเค ไปทางที่บางยาเนอะ พ่ออย่าขึ้นดอยนะ เราไปเจอกันตลาดนัดนะครับ ไป ไปครับท่านผู้ชมครับ รูทวิ่งวันนี้นะครับ จอดรถที่ กาดนัด เกษตรแม่เหียนะครับ ซึ่งตลาดนัด เกษตรแม่เหียจะมีทุกเช้าวันเสาร์นะครับ แล้วเราจะวิ่งยาวออกไปทาง ดอยคำดอยกอมนะครับ วันนี้จะ ไปแตะจุดสูงสุดนะครับเช็คอินบนดอยกอมนะครับ แล้วก็ วิ่งกลับลงมาวนในสนามใหญ่ที่ เกษตรแม่เหียอีกหนึ่งรอบ
นะครับไปพระธาตุ
ดอยคำนะครับ นะครับตรงไปวัดอรัญญวาสโลหับ
สองรอบนะเซ
แต่เจ็บหลังนะครับ อิดหอบ กิโลกว่าๆครับ เริ่มได้เหงื่อ ครับ The Cape ส้มตำปูมานะครับ ร้านอาหารผักกูด นี่ ครับ ครับนี่คือด้านหลังวัดดอยคำนะครับ ท่านผู้ชมครับ หันรีบๆบนดอยนะครับ ลบบวยเลย หมู่สามตำบลแม่เหีย นับร้านกาแฟน่าจะ เกือบสิบที่ครับ ยาวครับยาวไปยาวไปเลยร้านฉ่ำชาไปอีกครับ ตอนนี้ นาฬิกาบอกว่า สี่กิโลครับ สี่กิโลครับ
ถ้าเราพี่เดียวพี่คนนี้
จากนี้กะ พร้อมนะครับ พร้อม พร้อมนะครับ
เลย
พร้อม ไป
เลย
เลยนี่ไปก็จะลงอย่างเดียวแล้วครับ เนี่ย ดูเหงื่อ
นี่ขนาดเต็งหวัง
เทคเดียวจบหกนาที
จบครับ
แบบไม่ตัดต่อย่างไปสองรอบ
ครับ
สรุปแล้ว
สุดยอด
กี่กิโล
ห้าโล
ห้าโลพอดี
เจ็ด ห้าโลเจ็ดนี่
ห้าโลเจ็ดห้าโลเจ็ดก่อน เพราะว่าตอนนี้ฮัดลิดฟื้น กิโลเนี่ยเอง
ทำไมหมอก็ไม่รู้
ห้าโลหกไปนะเธอมาจาก อ่าตะงะหน้ากาดนัด สรุปสรุปสรุปคือ จากหน้าอ่า ตลาดนัด หรือว่าไอ้ก็ตลาดนัดเกษตรเนาะ จากหน้าตลาดนัดเกษตรมานะครับจนถึงจิกดอยกอมบนดอยนี่เลยนะครับ อยู่ประมาณห้าโลหกหรือว่าห้าโลเจ็ดนะครับ ผมมากับตัว ออกตัวช้าขากลับเป็นแบบนี้ยังดีว่าบดๆมืดๆนะครับ
นี่ครับ
กาดนัดพ่อ เกษตรไม่เหียนะครับ มาแล้ว แดดมาแล้วเต็มๆ
เข้าสิบเอ็ดกิโลครับ
เกษตรครับ แดดเป้งๆ ตอนนี้ สิบเอ็ดโลครึ่ง ถึงตลาดนัดก็คงจะสิบสองพอดีเอง
แล้วเขาโทรหามัน <laughs>
ครับสรุปวันนี้ครับรูทวิ่งของเราเริ่มต้นจากไหนก็ครับ
สวนเกษตรแม่เหียตรงตลาดนัดวันเสาร์
ตลาดนัดเกษตรวันเสาร์ ขับเข้ามาในสวนเกษตรไม่เฮียนี้นะครับจอดรถที่หน้ากาดนัดเลยเลยนะครับ
ใช่มันจะมีกาดทุกวันเสาร์กาดเช้า
นะครับ
หกโมงก็แม่ค้าเริ่มวางของคนเริ่มมาละ
เดี๋ยวพาไปเอวกัด ครับเดี๋ยวพาไปเอวกัดนัดต่างในนะครับ
เป็นผักพวกผักอินทรีย์พวกผักเนี่ยผักปลอดสารพิษ
ครับ
กับข้าวเมืองอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย
ครับพักนกอินทรีนะครับ
ผักอินทรีย์
อ๋ออินทรี อ่า
วิ่งนี่คือวิ่งไป
เจ็ดโมงเกินครับท่านผู้ชมครับ
ใจกาด
เขาออกตัวตะกี้ประมาณหกโมงนะครับผม ชั่วโมงกว่านะครับวิ่งไปเดินไปพักไป ชมนกชมไม้ไปถ่ายรูปถ่ายอย่างไปนะครับผมแต่เจ้าบปอนักนะครับแต่ถ้าปิกมายังกาดนัดนี่ก็ ถือว่า เยอะแยะเลยครับ โอ้ หาท่านมาพอ ของกินเพียบ อืม ปลาดุก ลาบ แกง อือหือปลามะเขือ ยำไก่ ไก่ถ้วยว่ะ
เนี่ย มีต้นการบูนขายนะคะ หอมลองดมดูได้เจ้า handmade นะคะ แคมเฟอร์ อันนี้ไม้สักที่คือลองดูได้เจ้านี่ลูกค้าญี่ปุ่นสั่งไว้คุณอาบห้าสิบบาทนะใจได้สี่ครั้งลองดูค่ะ ชาก็มีนะเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวดู นี่ได้ของดีเจียงใหม่เพราะป้ายใหญ่อยู่หลังรถ ส้มโอมือบำรุงหัวใจขยายหลอดเสือก่อนห้าสิบบาท อย่างปูเลยสดขมิ้นสดสิบกิโลหั่นตากแดดบัวร้อนๆสักหนึ่งลิตร แช่ทิ้งไว้หลอดลมอย่างต้นการบูนี่ช่วยบำรุงหัวใจ
ครับ
ชิมเลย
อิ่มเรียงอันนี้ข้าวข้าวต้มมัดอย่างนี้ไส้อ่ะ
ต้มเมือง
ครับอันนี้เหรอ ครับ
ครบหรือยังแสนห้า
คอสลัดค่ะ
ไหนโชว์หน่อย
อะไรก็แก้ว
นี่คืออะไรครับ
นี่เราไปกิน
นี่ยอดอย่างเนี่ย
ผักปัง
สุดยอดอะเก่งใส่มะเขือมื่น
เอาหมื่นไปกันหมดเลย
เอาวิ่งได้กี่รอบครับ
หนึ่ง
หนึ่งรอบ
รอบที่สองเดิน
รอบที่สองเดินสรุปแล้วได้ประมาณสักกี่กิโล
สามโลกว่า
อืมสามโล
เหรอ โอ้โหพ่อ
เยี่ยมเลยนะ
พ่อไปวิ่งกลับ
ดีกว่านอนอยู่เฉยๆที่บ้าน
สดสด อุ่นๆร้อนๆตอนเช้าคอฟฟี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วเซย่าวิ่งได้กี่รอบบอกปู่สิ
จะวิ่งได้สามโล
อัปเดตเพลงใหม่ รู้ข่าวก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ